สวัสดีครับตองตองนะครับหรืออาจารย์ตอง Karma Tarot นะครับกลับมาทำนายดวงนะครับผมในส่วนของ section นี้นะครับจะเป็นการทำนายในส่วนของดวงประจำปี 2564 นะครับผมแต่ละราศีเลยนะฮะ ก็ สำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาฟังนะครับก็รบกวนนะครับกด subscribe ช่องนะครับหรือกดไลค์กดแชร์นะครับผมในส่วนของวิดีโอนี้นะครับให้กับเพื่อนๆคุณฟังด้วยนะครับจะได้เป็นกุศลบุญทำด้วยกันนะครับแล้วก็เรียนชี้แจงนิดนึงนะครับในส่วนของการทำนายนี้นะฮะไม่ใช่การทำนายที่ระบุไปในดวงชะตาของใครคนใดคนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นจะมีบางท่านที่รู้สึกว่าตรงบ้างนะครับไม่ตรงบ้างนะครับ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะครับ ในส่วนของ การทำนายนี้นะฮะท่านสามารถฟังได้ทั้งลัคนาและราศีนะครับถ้าท่านใดที่ทราบนะครับในส่วนของ ลัคนาของท่านนะครับก็ ฟังทั้งสองอันเลยนะฮะ ก็ลองเปรียบเทียบดูแล้วกันว่าอันไหนมันใกล้เคียงกับตัวคุณมากที่สุดนะครับและให้ยึดอันนั้นเป็นหลักหรือว่าจะฟังทั้งสองอันนะครับเพื่อไปปรับใช้กับตัวท่าน ได้ทั้งคู่เลยนะครับผม แล้วก็ <coughs> การทำนายนี้นะฮะจะพูดทั้งการงานการเงินความรักและสุขภาพและผมจะแนะนำเกล็ดทำบุญให้กับตัวท่านด้วยนะครับจะได้เป็นการเตือนไว้ในปีหน้าด้วยนะฮะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับแต่ละราศีนะครับ สวัสดีครับสวัสดีชาวลัคนาราศีธนูนะฮะ ผู้ที่เกิดวันที่16ธันวาคมนะครับ จนถึงวันที่14มกราคมนะฮะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ในเดือน ในปี 2564 นะครับ ขอให้เป็นปีที่ดีนะครับของคุณนะชาวลัคนาราศีธนูนะครับ รวมถึงผมด้วยนะ <laughs> เพราะว่าผมอยู่ในราศีธนูเช่นเดียวกันนะครับมาเรามาดูกัน ใบแรกนะครับ The Hermit ครับผม Knight of Swords ครับ Four of Pentacles ขอโทษที Four of Cups Page of Cups Knight of Wands Page of Pentacles The Hierophant The Wheel of Fortune นี่มาแล้ว The Star Five of Wands Ten of Wands และใบสุดท้ายขอไปดีนะฮึบ King of Wands ครับดีทีเดียวนะครับ โอเคนะครับในปีนี้นะฮะ 2564 ผมมอง Energy มองว่าคุณค่อนข้างจะปลีกวิเวกพอสมควรเนาะนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะฮะค่อนข้างจะใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองค่อนข้างมากอยู่พอสมควรเลยล่ะนะครับ แล้วก็ถามว่าการงานเป็นยังไงนะครับโดยองค์รวมแล้วก็ต้องวางแผนในส่วนของการทำงานค่อนข้างมากพอสมควรนะครับจะหยิบจะจับจะทำอะไรวางแผนอนาคตล่วงหน้าทำอะไรให้ละเอียดมากๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครที่ทำงานกับคนที่เป็นผู้ใหญ่นะครับที่เป็นหัวหน้าคุณนะครับหรือว่าลูกค้าที่เป็นหัวหน้าคุณที่เป็นผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะฮะคุณอาจจะต้องวางแผนดีๆเพราะว่าเขาก็จะค่อนข้างจะไม่ผมไม่อยากจะบอกว่าเขาจับผิดอ่ะคือเหมือนประมาณว่าเขาค่อนข้างที่จะเก่งอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นถ้าคุณไปดีลงานกับเขาเนี่ยก็ต้องละเอียดรอบคอบนิดนึงนะครับในช่วงปีนี้นะครับช่วงปีนี้คุณจะได้รับความสนใจจากทางผู้ใหญ่อยู่พอสมควรผู้ใหญ่จะให้คำปรึกษาได้การโคชชิ่งจากทางผู้ใหญ่ได้รับการสนับสนุนจากทางผู้ใหญ่อยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ช่วงนี้จะต้องมีการเดินทางในปีนี้นะการเดินทางก็จะค่อนข้างมากอยู่พอสมควรพยายามใจเย็นในการขับรถให้มากๆนะครับขับรถขับลานะครับอย่าขับรถเร็วนะครับเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะได้ใบสั่งสูงมากๆเลยนะครับผม ในส่วนของงานนะครับ ผมมองว่ายังไงคุณก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จค่อนข้างมากทีเดียว แต่มีเกณฑ์ที่อาจจะ ทะเลาะเบาะแว้งกับคนในหมู่ที่อาจจะเป็นบริวารของคุณนะครับ คือเป็นเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งเนื่องจากการ มีทัศนะความคิดเห็น มีทัศนคติอะไรไม่ตรงกันนะครับ ให้ระมัดระวังคำพูดให้ดีๆนะครับ อาจจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งนั้นเกิดขึ้นได้นะครับ ในปีนี้การเงินถือว่ามีไพ่ The Wheel of Fortune มาแสดงว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ดีทีเดียวโดยเฉพาะครึ่งปีหลัง มีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนนะครับ โผล่มา พอสมควรเลยล่ะนะครับ เงินที่จะได้ออกมามีทั้งเสี่ยงโชคและ ได้จากการที่งานประจำที่คุณทำอยู่นะครับ ถ้าคุณลงแรงลงทำอะไรไปเท่าไหร่ก็ตามในส่วนของเรื่องงานนะ ก็ผลลัพธ์ดอกผลก็จะออกมาตามนั้นนะครับ ไม่มีอะไรที่ คือเหมือนคุณลงแรงอะไรไป คุณก็ได้ดอกผลมาตามนั้นเลยนะครับ แต่ว่าถ้าคุณไม่แอคทีฟไม่ทำอะไร เงินก็ไม่ออกมาเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นอาจจะต้องขยันมาตั้งแต่ต้นปีนิดนึงนะครับผม โปรเจกต์คุณอาจจะมีโปรเจกต์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะลงทุนหรืออยากจะทำ อยากจะค้าขาย หรืออยากจะลงเรียนอะไรใหม่เพิ่มเติม ผมบอกได้เลยว่าสามารถทำได้นะครับ แล้วก็หยิบจับออกมาได้ค่อนข้างดี อาจจะเป็นโปรเจกต์เล็กๆครับ ไม่ได้โปรเจกต์ที่มันใหญ่มากมายนะ แต่ก็สามารถทำเงินให้กับตัวคุณได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ก็ ในช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้ก็ยังดีกว่าเนาะลองทำอะไรใหม่ไปดูนะครับ ในส่วนของเรื่องการเงินนะ ผมมองว่าถ้าคุณมีคุณอาจจะ ฝากนะครับ เพราะแลดูแล้วเนี่ยคุณมี plan ที่อาจจะแบบอยากจะใช้จ่ายเงินไปในส่วนของของที่คุณอยากจะได้ อยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่ามันอาจจะเป็นของที่ คือจะบอกว่าของประดับบารมีหรือเปล่า คือเหมือนประมาณว่าซื้อของมาแบบสวยๆงามๆ จะเป็นในแนวลักษณะแบบนั้นน่ะนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะ value มันก็อาจจะสูงนิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นระมัดระวังในส่วนของเรื่องการค่าใช้จ่ายอันนี้นิดหนึ่งนะครับผม ต่อมานะครับ ในส่วนของ การเงินเนี่ยยังวนอยู่นะ อาจจะต้องมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องใช้จ่ายไปในส่วนของเรื่องการใช้จ่ายเกี่ยวกับรถลาของคุณอยู่พอสมควรในช่วงนี้นะครับ ก็ ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่าย ระมัดระวังเรื่องการใช้เงินเกี่ยวกับเรื่องรถของคุณนิดนึงเพราะว่า เหมือนรถคุณอาจจะเป็นที่จะต้อง จะเป็นพวกค่า maintenance หรือว่า เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรลักษณะแบบนี้หรือจะเป็นการแต่งก็ได้เช่นเดียวกันนะครับบางทีมันอาจจะเป็นในส่วนของกรณีที่ คือถ้าใครที่ไม่ได้ทำประกันรถนะครับแนะนำให้ทำในปีนี้ จะดีกว่านะครับเพราะแลดูแล้วคุณมีเกณฑ์ที่จะอาจเกิดอุบัติเหตุได้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นการเฉี่ยวชนเล็กๆน้อยๆแล้วคุณอาจจะต้องเสียเงินให้กับคู่กรณีแต่ถ้ามันมีประกันมันก็ยัง โอเคกว่าที่คุณจะต้องไปนั่งควักเงินเสียให้กับ อีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนึกออกใช่ไหมนะฮะจะเป็นแนวลักษณะแบบนั้นมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นให้ ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับลงทุนเกี่ยวกับประกันอันนี้ไว้ก็ดีกว่านะครับ ต่อมาในส่วนของสุขภาพนะครับสุขภาพของคุณเนี่ยผมมองว่า ชาวลัคนาราศีธนูนะจะมีปัญหาในส่วนของสายตาโผล่ขึ้นมาอย่างชัดเจนเลยนะครับอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกสายตาอาจจะแพ้แสงนะครับคือเหมือนมองแสงนานแล้วเกิดอาการตาพร่าตามัวเกิดขึ้นนะครับให้ระมัดระวังไว้ให้ดีๆ มีเกณฑ์การปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดล้าจากการขับรถค่อนข้างสูงนะครับ อย่างที่3นะครับให้ระมัดระวังในส่วนของพวกลำไส้ ท้องแก๊สในกระเพาะนะครับจะมีโผล่ขึ้นมาอย่างชัดเจนให้ระวังเรื่องอาหารการกินให้ดีๆอย่าไปกินของแปลกๆนะครับเพราะมีเกณฑ์ที่ไปกินแล้วเกิดอาการท้องเสียอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะฮะจะมีเกณฑ์ปวดหลังโผล่มาช่วงปลายเดือนขอโทษทีปลายปีนะครับมีเกณฑ์โผล่มาอย่างชัดเจนนะครับภูมิแพ้คุณมีโผล่มาอยู่แล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องอากาศโผล่ขึ้นมาอย่างชัดเจนเลยว่ามีโรคเกี่ยวกับ ทางเดินหายใจนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังในส่วนของ เรื่องการสวมเสื้อผ้านะครับหรือว่าสวมใส่แมสให้ดีๆละกันนะครับผม อย่างอื่น มี concern อย่างมากเลยเนี่ยคือในส่วนของเรื่องการขับรถของชาวลัคนาราศีธนูในช่วงปีนี้นะครับ 2564 ว่าอาจจะเกิด ไม่อยากจะพูดว่าแบบแหมอุบัติเหตุนะแต่ให้ระมัดระวังหน่อยก็จะดีนะครับเพราะมีเกณฑ์ค่อนข้างสูงเลยล่ะนะครับผมเนื่องจากการอาจจะเป็นฝ่ายตรงข้ามมาเฉี่ยวชนอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับ เรามาระบุกันเป็นเดือนๆดีกว่าว่าแต่ละเดือนจะเจออะไรกันขึ้นบ้างนะครับ ในส่วนของ เดือนมกราคมนะครับ คุณอาจจะได้ไป พักผ่อนนะครับ วิเวกนะครับ คืออาจจะใช้ชีวิตอยู่กับตัวคนเดียวได้ไป เขาเรียกอะไรนะ ไปบวชชีพราหมณ์ หรือว่าไป วิปัสสนา ไปนั่งทำศีลนะครับ เป็นช่วงโอกาสที่เหมาะมากๆเลย แต่ว่าถ้ามองไปในส่วนของเรื่องงาน คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่มี plan มีโปรเจกต์นะครับ แล้วก็มีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือนะครับ ให้คำปรึกษาได้ค่อนข้างดีทีเดียว แต่คือคุณต้องยอมรับความคิดเห็นจากผู้ใหญ่ท่านนั้นที่เข้ามา ให้คำปรึกษาคุณด้วยนะ เพราะแลดูแล้วเหมือนคุณก็มีความดื้ออยู่ในตัวคุณเล็กๆน้อยๆว่าแบบ ฉันมีเป้าหมายอะไรอยู่แล้วฉันก็ไม่ฟังใครเลยอะไรลักษณะแบบนั้นก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะให้คุณแบบ ฟังคนที่เขามาเตือนคุณในช่วงนี้บ้างนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมให้ ระมัดระวังนะครับในส่วนของเรื่องการขับรถให้มากๆนะครับ แล้วก็เรื่องการทำงานเนี่ยพยายามอย่าใจร้อนนะครับ อย่าหุนหันพลันแล่นนะครับ ในการทำงานมากจนเกินไป อาจจะเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะครับ ถ้าคุณทำงานแล้วมีการวางแผนนะครับ ดีๆนะครับ ผมบอกได้เลยว่ามันมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะต้องบู๊นิดหนึ่งในส่วนของเรื่องการทำงาน ลงทุนลงแรงนิดหนึ่งนะครับ ไม่ใช่อยู่เฉยๆชิลๆนะครับ เพราะว่าถ้าอยากจะได้ผลตอบรับที่ดี คุณจะต้อง take action ค่อนข้างมากๆนะครับผมลงมือทำอย่างชัดเจน นะฮะ ต่อมาในเดือนมีนาคมนะครับ ผมมองว่าช่วงนี้อาจจะเป็นในส่วนของเรื่องงานก็อาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเกิดขึ้น มีรู้สึกเรื่องบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณรู้สึกกังวลใจนะฮะ แล้วก็ถ้าจะทำอะไรในช่วงนี้เนี่ยพยายาม คิดถึงใจอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไว้ก็จะดีนะครับ เพราะว่าแลดูอาจจะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย คือเหมือน คือคุณมีเป้าหมายอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่แล้วอะแล้วพอ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอคตินะฮะแล้วพออีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามาเสนอหรือมา offer อะไรคุณอะไรลักษณะแบบนั้นน่ะมันจะทำให้คุณเนี่ย ไม่ยอมรับความคิดเห็นอะไรจากเขาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ ไม่ว่า ใครเขาจะช่วยเหลือคุณอะไรก็ตาม พยายามหันไปมองอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบ้างนะครับ ก็จะมีคนช่วยเหลือ support คุณได้ค่อนข้างดี โดยเฉพาะคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะครับ อันนี้โยงไปจนถึงเดือน เมษายนเลยนะครับ เพราะว่าคุณอาจจะได้โอกาสอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นโอกาสที่ค่อนข้างดีสำหรับคุณนะฮะ เกิดขึ้นมาในช่วงนี้ นะครับ ก็ลองดูนะครับผม แล้วก็ถ้ามีใครอย่างที่ผมบอกว่าถ้ามีใครที่คิดจะริเริ่มทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับ สามารถหยิบจับได้ ดีเลยทีเดียวนะครับผม ในเดือนพฤษภาคมนะครับ คุณอาจจะต้องมีการวางแผน นะครับ ในส่วนของเรื่องการทำงานของคุณให้มากๆนะครับ แล้วก็โปรเจกต์ที่อยากจะทำอะไรก็ตามนะครับ พยายาม คิดหน้าคิดหลัง แล้วก็ คิดเหมือนเขาเรียกคนมีวิสัยทัศน์คิดอะคือคิดแบบว่าถ้ามีแผน A แล้ว มันจะต้องมีแผน B ต่อไปอะไรลักษณะแบบนั้นนะฮะ เพราะว่าแลดูแล้วเนี่ยเหมือนอาจจะต้อง มีความทริกกี้ในจุดนี้พอสมควรนะครับผม ในเดือนมิถุนายนนะครับ คุณอาจจะได้รับโอกาสหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาถือว่าค่อนข้างดีสำหรับคุณเลยนะ แล้วก็ มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนทั้งในส่วนของเรื่องการงานครับ แล้วก็ เขาเหมือนให้ความไว้วางใจอะไรกับตัวคุณมานะครับผม ก็ถือว่าค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ แล้วก็ในช่วง quarter 2น่ะมันเป็นคือเดือนเมษาพฤษภามิถุนายนนะครับ เป็นช่วงที่คุณจะได้รับผลตอบรับที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ในส่วนของเรื่องงาน ถ้าอยากจะลงโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะครับ ต่อมาในเดือนกรกฎาคมนะครับ ช่วงนี้เนี่ยผมอยากจะให้คุณปรึกษากับทางผู้ใหญ่ไว้ให้มากๆ มีอะไรก็พูดคุยกับทางผู้ใหญ่ไว้ให้เยอะๆนะครับ หรือว่าตรงไหนที่คุณไม่เข้าใจ งานที่คุณไม่เข้าใจนะครับ สิ่งใดที่คุณรู้สึกกังวลอยู่ ลองปรึกษากับทางผู้ใหญ่อยู่ ผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือค่อนข้างดีนะครับ จะมีคนคอย support คุณค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะฮะ ในเดือน สิงหาคมนะครับ บอกได้เลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ happy สำหรับคุณมาก คุณอาจจะได้รับเงินโปรเจกต์อะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับ หรือว่าได้ลงทุนลงแรงอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วทำให้เม็ดเงินของคุณมันงอกออกมา หรือมีการเสี่ยงโชคนะครับ แล้วผลตอบรับออกมาโอเคเลยทีเดียวนะครับ ในช่วงนี้นะฮะ ต่อมาในเดือน กันยายนนะครับ Quarter 4 Quarter 3นี่ค่อนข้าง happy มากเลยนะ คุณได้มาทั้ง The Star ทั้ง The Wheel of Fortune ทั้ง The Hierophant เนี่ย แสดงว่าช่วงนี้คุณอาจจะได้รับผลตอบรับในส่วนของเรื่องการทำงานของคุณที่แบบ มัน happy มากๆอย่างชัดเจนนะครับผม แล้วก็ถ้าใครที่เหมือน ผลงานดีเนี่ย มีเกณฑ์ที่เหมือนประมาณว่าจะได้รับเป็นเหมือนพวก Product Employee of the Month เลยลักษณะแบบนั้นนะครับ ได้รับการชื่นชมจากทางหัวหน้าคุณเลยทีเดียวนะครับ ต่อมานะครับ ใน เดือนตุลาคมนะครับผม ช่วงนี้เนี่ยอาจจะให้ระมัดระวังในส่วนของเรื่องการพูดจา การคุยกับ เพื่อนร่วมงานนะครับ หรือว่าบริวารลูกน้องให้ดีๆ อาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน คือเนื่องอาจจะเป็นทัศนคติที่มันไม่ตรงกันก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยระมัดระวังไว้ให้ดีๆนะครับ ต่อมานะครับในเดือนพฤศจิกายนนะฮะ ช่วงนี้เนี่ยอาจจะ ให้ ไม่ใช่ให้ คืออาจจะ งานค่อนข้างเหนื่อยอยู่พอสมควรนะครับ มีงานที่มันกังวลใจ มีงานที่มันค่อนข้างเครียดโผล่มาอาจจะต้องรับภาระงานที่มันค่อนข้างหนักอยู่พอสมควรนะครับ ต้องพยายามสู้ๆนิดนึงนะครับ ถ้ารู้สึกว่างานที่มันหนักหนาสากรรจ์เนี่ย ลองหาคนที่มัน เข้ามาช่วยเหลือ คนที่เข้ามา support คุณ ก็จะดีมากเลย คือเหมือนคุณแบกรับภาระงานไว้อยู่ที่คนเดียวมากจนเกินไป มันเลยอาจจะทำให้แบบ คุณรู้สึกเหนื่อย คุณรู้สึกล้าอยู่บ้างนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองปรึกษาคนอื่น ลองให้คนอื่นช่วยเหลือคุณบ้างก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะฮะ ในเดือนธันวาคมนะครับ ผลผลิตออกดอกแล้วแหละนะครับ เจ้านายคุณอาจจะให้คุณได้รับโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ ซึ่งเป็นค่อนข้าง big project อยู่พอสมควร ซึ่งจะทำให้คุณเนี่ย happy ในส่วนของเรื่องการทำงานเลยทีเดียวนะครับ ถือว่ามีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะครับ แล้วก็พยายามนะครับทำงานให้มัน สมกับที่ทางผู้ใหญ่เขาไว้ใจนะครับ แล้วก็ลงทุนลงแรง นะครับผมกับโปรเจกต์ที่คุณได้รับมาด้วยนะฮะ ถือว่าค่อนข้างดีทีเดียว โดยองค์รวมแล้วการเงินของคุณปี 2564 ถือว่าค่อนข้างแฮปปี้นะครับ แต่ให้ระมัดระวังเรื่อง คือจะบอกว่าศัตรูก็แนวลักษณะแบบนั้นนะ คืออาจจะเป็นลักษณะศัตรูที่แบบ พิพาทกันเนื่องจากคำพูดนะครับ แล้วก็คือเหมือนการพูดกันแล้วแบบไม่ค่อยเข้าใจกัน จะเป็นแนวลักษณะแบบนั้น ถามว่างานเหนื่อยไหม มันเหนื่อยตามลำดับนะครับ ถือว่าค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่ แฮปปี้และสามารถแก้ไขได้นะครับ ต้องลงทุนลงแรงพอสมควรนะครับ สู้ๆนะฮะ ในส่วนของเรื่องการทำบุญนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ที่มี คุณเป็นคนป่วยอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะ ผมอยากจะให้คุณไหว้พ่อปู่ฤาษีชีวกนะครับ จะดีมากๆนะครับ จะช่วยเหลือคุณนะครับ หรือหาท่านมาบูชาไปกับตัวก็ได้นะครับ อย่างที่สองนะครับ ถ้าจะไปทำบุญ ผมอยากจะให้คุณทำบุญกับวัดที่เป็นวัดเกจิอาจารย์ หรือวัดที่จังหวัดที่คุณอาศัยอยู่นะครับ หรือว่าจังหวัดที่คุณไปก็ตามนะครับ ลองไปขอพร ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอน้ำมนต์นะครับ หรือว่าไปหยอดตู้ทำบุญชำระหนี้สงฆ์ก็จะดีเช่นเดียวกัน หรือว่าทำบุญทำ หยอดตู้ นะ ลักษณะแบบนั้นได้หมดเลยนะครับ แล้วก็พยายามปล่อยนก ขอโทษที ปล่อยปลา นะครับ อาจจะไปซื้อปลาหน้าเขียงมาแล้วมาปล่อย นะครับ ในสถานที่ที่มันเหมาะสม คุณต้องดูปลาด้วยนะว่าปลามันเป็นชนิดไหน ลองไปศึกษาดู เสิร์ชหาใน Google ไม่ยากนะครับผม ก็อันนี้แนะนำไว้นะฮะ แล้วก็ถ้าใครที่คุณพ่อยังอยู่นะครับ ก็อาจจะต้องดูแลคุณพ่อนิดนึงนะครับ อาจจะพาคุณพ่อไปทานข้าว หรือว่าดูแลรักษาท่านนะครับ ให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่ลูกคนหนึ่งจะทำได้นะครับ อันนี้แนะนำไว้นะฮะในส่วนของเรื่องการทำบุญ โดยองค์รวมแล้วอยากจะแนะนำเท่านี้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูถือว่าเป็นปีที่ค่อนข้างโอเคสำหรับคุณนะครับ มีอยากเตือนมากๆอย่างเดียวคือเรื่องการขับรถ นะครับ คือให้ใจเย็นให้มากๆนะครับ ระวังเรื่องอุบัติเหตุ ถ้าใครยังไม่มีประกันทำประกันซะในปีนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่สอง เรื่องการพูดการคุยกับคนรอบข้างนะครับ ถ้ารู้ว่าตัวเองเป็นคนปากร้าย หรือว่า พูดจาแล้ว ไม่มีเป็นมะนาวไม่มีน้ำอะไรอย่างนั้นนะก็เลี่ยงการพูดจาการคุยกับ คนคนนั้นก็ได้ก็ดีนะครับ เลี่ยงการพูดคุยที่แบบจะไปกระทบเขานะครับผมอยากจะแนะนำไว้เท่านี้นะฮะ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะฮะ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะครับ แล้วก็ ฝากแชร์ให้เพื่อนๆฟังด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ